หืมสระผมบ้างปะเนี่ย
สระแล้ว
เหม็นจ้ะ
ทำไมจะสระให้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้พี่ไปสระให้
ล็อกห้องทำไมเนี่ย
อะไร
จะเอากล้องไป
ยุ่งมาเลย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ yimnoi yimyai นะคะวันนี้นะคะพี่โบมีอะไรสนุกสนุกนะคะมาแกล้งพี่ยิ้มจากที่หลายๆคนเนี่ยรู้แล้วว่ามีเด็กฝึกงานมาใหม่นะคะพี่โบก็เลยนึกคลิปสนุกสนุกนะคะออกก็คือเดี๋ยวพี่โบนะคะแกล้งจีบเด็กฝึกงานต่อหน้าพี่ยิ้มดูหลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพี่โบชอบแบบว่าคนที่แบบว่าดูเซอร์เซอร์ดูแบบว่ามีอะไรอะไรอย่างนี้เล่นดนตรีเป็นร้องเพลงเป็นเออและทุกอย่างเนี่ยไอ้หยกอะมันมีแล้วพี่ยิ้มเนี่ยก็รู้ว่าพี่โบอะชอบสไตล์นี้มีหนวดมีเขาผมกระเซาะกระเซิง เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ยิ้มถ้าเห็นว่าพี่โบเนี่ยสนิทสนมกับไอ้หยกใช่ปะแล้วก็แบบดูใกล้ชิดกันเกินไปอะไรเงี้ยพี่ยิ้มมันจะหึงพี่โบหรือเปล่าหรือว่ามันจะทำยังไงจะกระทืบไอ้หยกหรือเปล่าหรือว่ามันจะกระทืบพี่โบกันแน่ รอติดตามเลยคลิปนี้ค่ะมาดูกันว่าพี่ยิ้ม จะมีอาการเป็นยังไงมาจับ react พี่ยิ้มกันไป โอเคทุกคนเดี๋ยวรอให้หยกมันมาก่อนนะคะแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
เอ้าหยกมาพอดีเลยนั่ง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 ตรงนี้เลย
พี่บอกดิครับ
นี่ครับนั่งใกล้ๆพี่เลยเออ
มีอะไร
ไม่มีอะไร
อ่ะตั้งกล้องอ่ะ
ฮะ ตั้งไปงั้นแหละ วันนี้พี่จะสัมภาษณ์หยกหน่อย
อืม
สเปคหยกนี้เป็นไง
พูดยากอ่ะ
พูดยาก
มัน
อายุน้อยกว่าหรือว่าอายุมากกว่า
อันยิงชอบเด็ก
ชอบเด็กเหรอ
แต่ไม่เคยมีแฟนเด็กกว่าเลย
มีแฟนแก่กว่าตลอดเลย
แก่กว่าแล้วก็รุ่นเท่ากัน
รุ่นเท่ากันอ๋อพี่ก็อยากมีแฟนเด็กเหมือนกัน
พี่ก็อยากมีแฟนเด็กเหมือนกัน
เด็กมันยั่วเล่นวันตัวไปหน่อย
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
แบบพี่พอจะได้ไหม
ได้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 
ได้
อืมได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่แสดงว่าไม่ได้
ได้
ได้ไหมได้ไหมอ่ะพูดจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าพี่จีบหยกอะได้ปะ
ได้ได้ได้
พี่แอบชอบหยกมานานแล้วรู้ปะ
ได้
พี่แอบชอบหยกมานานแล้วรู้ปะ
สิเอาผัวใหม่บ่ฮู้ว่าไผสิว่าบ่นอ
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ก็พูดจริงอ่ะไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรคือตั้งกล้องไว้เฉย คือพี่อ่ะเป็นคนที่ชอบคนเซอร์ร้องเพลงเป็นเล่นกีตาร์เป็นเนี่ยสเปคพี่เลยเล่นเล่นกีตาร์เป็นไหม
อืม ได้ครับ
เป็นใช่ปะร้องเพลงอ่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่นั่นไง พรหมลิขิตเอางี้เลยคือพี่อ่ะจะให้หยกอ่ะร่วมมือกับพี่แกล้งยิ้ม ว่าถ้าพี่สมมติว่าพี่จีบหยกต่อหน้ายิ้มยิ้มมันจะทำยังไง อันนี้มึงกลัวจริงปะเนี่ย
ไม่กลัว
เออต้องแบบให้ฮึกเหิมหน่อยดิเอาแบบว่าเหมือนแบบเรา puppy love กันอะเหมือนว่าแอบชอบกันหยกก็ชอบพี่พี่ก็ชอบหยก
อืม
เอางี้นะให้เหมือนนะอย่าให้มันจับได้ว่าเราแกล้งมันนะ โอเคป่ะแบบแอบคุยกันทางไลน์นู้นเนี่ย
แต่
เหมือนที่เราแอบคุยกันตลอดอะ
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดดิ
เอ้ย
君の虜になってしまえばきっと。
ไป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 เดี๋ยวหารอพี่ยิ้มแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนตอนนี้ ตามแผนเลยไป
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อง
อะไรวะ
ฮัลโหล
เฮ้ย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 
เฮ้ย ตัวเขาคุยโทรศัพท์อยู่ อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สับเหี้ย
กินข้าวยัง
ใครอ่ะ
แล้วตัดงานเนี่ยพี่เสร็จยังเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาที่ห้องก็ได้
หึ หึ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
พี่ไม่ว่าหรอกแล้วคืนนี้หยกว่างปะล่ะ
อะไรอ่ะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปช่วยแก้
แก้เหี้ยอะไรแก้แก้
แก้ล่างหรือแก้บนบ้า
คืบหน้ามึงไงแก้ล่างแก้บน
เอาหน้า
โอ้ยตอแหลจริงเมียกูเนี่ยตอแหลที่หนึ่งเลย
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนผัวพี่แม่งเรื่องเยอะ
ตอแหลจริง
นี่มันเลยครับ
ดีครับดีพี่สีอ่าบอกเมียจะไปแก้ร่างแก้บนเลยวะ
ฮะ
ไหนบอกเมียไปแก้ร่างแก้บน
โอ้ยพี่แซวกันเล่นคิดมาก
เออ เราเล่น
แล้วเดี๋ยวงานให้ผมดึงเลยปะเนี่ย
ไหนดูดเลยดูดเลย
ดูดงาน
ดูดกูเนี่ยดูดเปล่า
มาดิมา
มาดิ มาดิมาดิ
พักพัก
มาดิ เลยก็ไปเอาเลย
เอางานใช่ไหม
เอาเมียกูอ่ะข้างในอ่ะ ไปนั่นแหละอยู่ในออฟฟิศอ่ะไปเลย
โอเคครับ
ไปเลย เลย เลย
เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออกมา
อ้าวมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงเมื่อกี้
ฮะ
ใกล้โดนผัวพี่เตะยัง
เขายังคิดว่าเล่นอยู่
เหรอ
เขายังคิดว่าเล่น
ยังคิดว่าเล่นถ้างั้นเอาจริงเลยดีกว่าเอาจริงนะ
อืม ได้
จัดไป
ทำอะไรนะเอาจริงก็ทำอะไร
เอาจริงๆเลย
ล็อกล็อกห้องไงเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ล็อกห้องดิ เสร็จแน่ยก ทุกคน เริ่มเลย หืมสระผมบ้างปะเนี่ย
สระแล้ว
เหม็นจ้ะ
ทำไมจะสระให้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้พี่ไปสระให้ พี่ชอบสระผมแล้ว จบไปไรไม่เป็นไร
มันจะดีเหรอโอ้โหผมีไม่มีสมาธิทำงานแล้วเนี่ย
ด เป็นอะไรจับแข้งจับขาทำไมไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินทำตัวสบายสบาย
เอาอีกบอ ล็อกห้องทำไมเนี่ย
อะไร
จะเอากล้อง
ผมยุ่งหมดเลย
ยุ่ง ผมยุ่งเตะปากให้ผมยุ่ง
อะไรก็ผมน้องมันยุ่งเขาก็แค่จับให้เป็นไรปะ
ไม่เป็นไม่เป็นไร
ขับรถมามันก็ ลมดีพี่
อืม เนี่ย
เหรอ
ตรงเนี้ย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 
เออ
ลีลาหลักเหลี่ยมเนี่ยโอ้ยเป็นตาไนวันเถาะ
อะไรของตัวเนี้ยเขาสอนงานน้องเขาบอกว่าน้องตัวนั้นมันไม่ดี
อ๋อมึงตัดเป็นด้วยอ๋อแต่งงานเป็น
เขาตัดไม่เป็นแต่เขาดูเป็น
นะแต่งงานเป็น
ไม่ต้องมาสนใจดูฟังพี่คนเดียว
คิดไปแล้ว
ไอ้พี่ยิ้มก็
โอ้ยโยกพี่เจ็บป่ะ
คนอื่นเขาจะได้เห็นว่าเจ้านายที่นี่แบบอบอุ่น
เออ
โอนเบนซ์อยู่ไหนวะ
เบนจ๋า
เรื่องของตัวเถอะ
เบนจ๋า อยู่คิวก็ได้
ตัดอีกตัดอีกโอ๊ยตัดอีก อะไรอย่านะ
ลืมของไม่ได้ทำไรลืมของเฉยๆจะมาเอาแบตเฉย
ว่าดีละ
ๆหยกมึงระวังนะหยกย่ำน้ำไง ยิ้มเหี้ยอะไรยิ้มเหี้ยอะไรจู่เหี้ยอะไรถีบให้ อ้าวอ้าวไม้กลับมาไม้ ทำไมฮะฮะ ฮะทำไมเห็นนี่ทำงานไม่ได้ฮะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
สเปคเขาอ่ะ
ฮะ
ตัว
ของนะ
อย่ามายุ่งกับเขา
อย่ามายุ่งกับเขา
ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บต้องช้ำ
งงง
เดี๋ยวก็โดนลูกปืนหรอก
กลัวแหะปืนก็ใช้ลูกอมแหละ
เฮ้ย
นั่งไกลกันจังอ่ะ โอ้ยใส่ดีดิ เอาให้มันแบบสวยๆอ่ะ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดก่อนถอดก่อนถอดก่อนดูผมดิ
ถอดหมวกใช่ไหม
จัดผมไปที่ไหน
ถอดหมวกใช่ไหม
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน
ไม่สวยอ่ะเอาที่คิดว่า เซ็กซี่ที่สุดอ่ะ
เอาไปล้างกัน
ไปเนี่ย
ทำขอ
เขาไปนั่งทำเหี้ยตรงนั้นอ่ะ
โอเคยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เก้าอี้ไม่มีนั่งไง
ตรงนี้ขาตั้งขาไม่ค่อยดี
สัตว์มึงให้โบทำน่าเกลียด
ขามันไม่ดี
ขามึงจะไม่ดีเดี๋ยวกูจะย่ำให้ ทำน่าเกลียด ข้างบ้านเขาเห็นทุเรศ ตัวเด็กเตี้ย พี่ชาติปืนเขาปะ
ตัว
กูเด็กฝึกงานนักเม็ดดิ ไอหยกมึงอยากจะทำงานที่นี่ต่อไหม
ปกติเขาไม่ค่อยเห็นพี่หรอกเดี๋ยวนี้เป็นไรวะเนี่ย ยกดูนิ้วพี่
นิ้วหน้ามึงจะเอาไว้ไหมนิ้วอ่ะ
อุ้ย
ผมผมเข้าใจตอนเราคนเราแม่งมีอยู่แม่งไม่รักษา
คนเราแม่งมีอยู่แม่งไม่รักษา
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร
อุ้ยตัวจะทำอย่างนี้กับน้องได้ไง
ทำไมอ่ะวางข้างล่าง
ทำได้หมดอ่ะ
เอารถไปล้างอ่ะ
ไม่ไปแล้วเอารถล้างอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไปซื้อศูนย์ปืน
นักเลงเหรอ
ก็นิ้วขึ้นมาแล้วกูอ่ะ
ไปหอผมปะ เสียบรรยากาศ
ไปได้
ได้
ไปดีว่ะ ไปหอหยก
ปืนมาบ้างเนี่ย
ยกไปเอาไปเอารถ
เออเป่าดิ ไอ้สัตว์
อย่า
อยู่สวยใต้ห่าแอลผู้ชายเหี้ยนมก็แบน โธ่ เหี้ยพุงก็ย้วย
มีนมด้วย
โธ่หัวก็แดงผมยังกับไม้กวาด
ถ้าไม่อยากให้อยู่แล้วก็ตาม
ทำรวบผมอีกโธ่
ยังยังยังไม่หยุดพูด
ไปไหน ไปเหี้ยอะไรหอสัตว์ เหมือนไส้
ตัว
กูเหมือนไส้กูกูกลัวทุกตีนทำไมอ่ะ
เป็นอะไร
ทำไมอ่ะมึงจะทำไมอ่ะ
เสียทรงเลยนะเราอะเสียทรงเลยนะ
เสียหมดอ่ะมาอ่ะหยกมึงไอ้สัตว์มึงเข็นรถกลับบ้านเลยเหี้ย
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ คนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นฉัน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยไปไหนอะ
เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่ เหี้ยนี่ไอ้สัตว์
ตัว
แม่ เหี้ยนี่
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เดี๋ยว
เดี๋ยว กูเลยสัตว์
เขาลอกเขาแกล้ง
ไอ้หยกไอ้สัตว์ มึงทำเมียกูไม่รอดเลยไหมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขาแกล้ง
ไหน
บอกให้น้องมันทำ
เหี้ย
ยกมานี่ยกมานี่
ไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนใจเย็น ตัวเขาแกล้ง
แกล้งอะไรไอ้หยกไอ้สัตว์
เขาถ่ายคลิปยิ้มน้อย
ไม่ขายไอ้หยกโอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว พี่ชาติช่วยหน่อย
ไอ้หยกไอ้สัตว์
พี่ชาติเดี๋ยว
มันหอมแก้มกันนะกูเห็น
นะ
กูเห็นกูถือกล้องอยู่
มึงส่วนตัวล้วนๆไอ้บอ
มาคุยดีๆก่อนคุยกับน้องก่อน
ไอ้ยกไอ้เหี้ยไป
เขาเป็นคนบอกให้หยกมันทำ
ไม่ต้องไอ้เหี้ยไปเลย
ตัว
ผมไม่ได้ตามพี่ผมโดนขืนใจ
สัตว์
เขาขืนใจหนองมันเองแหละ
หนองหนอง
โอ้โหแสดงว่าเรื่องจริง
ไปเลย
คลิปนี้นะคะโอ้โห เห็นความหึงโหดของพี่ยิ้มแบบว่าเต็มแบบฉบับเลยถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายกลับบ้านไปเลย
เฮ้ยไม่ให้มันพูดเลยเลยเหรอเจ้าของอะ
พี่ยิ้มวิ่งเหยียบแว่นผมเบี้ยวเลย
เอาจริงเหรอ
ใช่เหรอ
เออสมหน้า
มึงกลับบ้านไปเลย
เอ้าดู
นี่แค่แว่นไอ้สัตว์
แว่นน้องมันพังเลยตัว
นี่เหยียบหน้ามึงแว่นคาหน้ามึงก็บุญแล้ว
บอกว่าถ่ายคลิป
เขาเล่นกัน
แต่แว่นน้องเอาพังจริง
เหลืองมังไง
ไปไปไปทุกคนไปคลิปไปคลิปไปคลิป